สวัสดีนะครับเช้าวันพฤหัสที่ 24 กรกฎาคม 2568นะครับมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะตลาดนัดโคกระบือ ตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้ฝนตกครับเพื่อครึมๆง่วง ว่าท่านนี่มันต่อราคากันอยู่บ่นะครับ นี่มีงัวพอได้เบิ่งบ่นะครับ ชาโลเล่เมื่อเช้านี่เพิ่นขายกันแล้วมั้ง ครับ 40,000ครับท่านนี่เพิ่นต่อราคากันอยู่บ่ ครับ แม่ลูกแม่ลูกลูกลูกแม่ป่ะครับ
ลูกแม่ค่ะ
แม่ลูก ค่าจักบาทนะครับ
ข้อด่าง21,500จ้ะ
21,500ลูกตัวข้อดัง ตัวข้างหลัง หัวโล้นกับลูกตัวพุ่น ตัวนี้ลูกตัวนี้นะครับ20,000ครับ21,500แม่หัวโล้นจักบาทครับ คมหัวโล้นจักบาท ครับนี่ครับ นี่ข้ออะไร อันนี้ก็21,500กันนะครับนี่โคมนี่นะครับ โคมหนึ่งมีเขาโคมหนึ่งหัวโล้นนะน้องครับ โคมหัวโล้นคุดเขาเนี่ย แม่สาวแม่นมัน อันนั้นของ
แม่สาว15,500
นะ15,500มันครับ ร้อยท้าย140ได้อยู่ดอกนะครับ ท้าย140เป็นสาวใหญ่นะครับสาวใหญ่ท้าย140นะครับ นี่โคม21,500นะครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
95
095
749
749
4910
4910นะสนใจโทรมาสอบถามนั่นเองนะคมงามๆนะครับ20,000น้อยๆนะครับ ครับ140บวกนะครับ145ได้อยู่แล้วนะถ่ายแม่นั่นโครงสร้างใหญ่นะอันนี้ได้งูอันนี้ได้งามได้แดงนะได้สีนะครับ โคมนั้นได้โครงสร้างนะครับ20,000เท่ากันนะครับ21,500นะครับ นี่หัวโล้นคุดเขานะครับ แดงๆงามๆนะ โอ้ไหนได้งามอยู่นะ มันนี่บรรยากาศทางนี้ ครับผู้ชมหลายอยู่บรรยากาศทางนั้นมันต่อง่วเนื้อกันนะ โคมเล่นะแม่ลูกลูกผู้นะครับ145บวกนะครับเล่
คิดเทเลอร์นี่ 40,000 40,000บ่
แม่ลูกลูกผู้
แม่ลูกครับลูกเถอะ
ลูกเธอแม่
ลูกเดียว
ลูกแรก สี่เท่าไหร่ครับ
40,000ครับ
สี่เต็มนะครับ แม่ลูก40,000เต็มนะ คุณนะ แม่สีไหมทองนะครับ ลูกขาว ครับโครงสร้างใหญ่145บวกครับโครงสร้างใหญ่ๆเลยนะครับ40,000
ขายแล้วครับ
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
092ครับ
092
653
653
0104
0104นะสนใจโทรมาสอบถามเด้อ ใหญ่ชาโลเล่ยาวๆคุณ ครับชาโลเล่ใหญ่ๆยาวๆมันนะครับ ชาโลเล่ใหญ่ๆยาวๆนะครับ 40,000นะครับ ครับเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับโครงสร้างดีนะครับ ได้สูงได้ใหญ่นะครับผุดนั้นพวงนมน้ำนมดีนะคุณนะ ลูกก็นะครับแน่นดีนะครับ ต่อเบิงนะครับ ครับ เนื้อหนังดีนะครับชาโลเล่นะครับ เล่เขายาวๆนะครับ ตีเป็นรอยเนื้อ ตีเป็นรอยเนื้อนะครับลูกประมาณ5ลูกนะครับเขาประมาณนั้นหากันนะ ประมาณ5-6ลูกนะครับเอาไปเลี้ยงก็ได้ไปนี่ เล่แม่นบ่ครับ
บ่แม่นครับของลุง
บ่แม่น โอ้ของผู้ลุงนี่แต่มาจักตัวนะแม่นบ่ท่านนี่
ได้มาสองโคม
สองโคมน้อยๆ กำลังเป็นขายจักบาทนะครับแบบนี้
อันนี้14อันนั้น13
เอานั่น14,000อันนี้13,000นะครับเนาะ แม่ลูกลูกเมีย เนี่ยหมื่นน้อยๆของถือ เป็นครับ เป็นไทยกลางนะครับสูง130นะครับ แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ สดๆอยู่หรอกลูกประมาณ4นะครับบ่เกิน4ประมาณ4นี่แหละ3-4นะครับนี่นั่งสดๆอยู่เด่น น้ำหนังไปคุ้นเอานะครับนะครับ นี่ครับ หมื่นน้อยๆนะครับนี่นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
089
089
273
273
8125
8125เป็นเอาโคมถึกๆนะหมื่นน้อยๆนะครับหมื่นแค่แรก 14,000 15,000เป็นแต่ต่อได้หนึ่งคนนะครับ งัวสองตัวนะแม่ผมเนี่ยโคมแม่ลูก
มือไม่น่านางเพิ่นขาหลายนะลืม
ลูกแม่ ครับ แม่ลูกลูกตัวเมีย นะ
นี่นางให้ดี
8,000
เบิ่ง นี่นะครับ เป็นตะสื่อนะครับ ขาดน้ำเลี้ยงนะครับโคมนี่นะครับโคมนี้ได้สดนะถ้าขาดน้ำเลี้ยงนะ โคมนี้มีอายุน้อยนะครับ ลูกพ่อเบิ่งได้อยู่เด้
อยู่มาถึงบ่น่ะ
ครับ
มาถึงบ่
เป็นจังไดนะท่าน สาวน้อย สาวน้อยงามๆก็มีนะหัวล้นๆแต่ว่าบ่เห็นเจ้าของ ต้องหันเจ้าของมันไปใส่นอนเนาะครับ นี่งามๆพอได้เบิ่งอยู่เด้ มื้อนี้ก็ ครับ ขายยากนะครับ โอ้ยโคมน้อยๆถึกๆจั่งซั้นไปส่งบ่นอนนะ ทุกมื้อนี้ ครับ ขายยากหลายก็ นี่นะครับ เนาะ ได้500ก็ถือว่าเก่งแล้วซั่น <laughs> ทุกมื้อนี้ได้500ก็ถือว่าเก่งแล้วมันว่าฮ้อยมันว่านะครับ มีเลขกระเทินก็มีอยู่เนี่ยนะครับ
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานบ่ใหญ่เลย คือว่าหลานได้เงินนี่ โอ้โห มือนึงมันนิดหน่อย
<laughs> ครับ 11,500 ครับ
ว่ายอดหลักยอดเข้าไปเฝ้าแล้วแน่ยอดลงเฟซไปแล้วนั่นน่ะ
แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ แม่ผอมๆนะขาดน้ำเลี้ยงนะครับ ครับ 11,500 นะครับ 11,500 นะสูง130ครับ เอาไปขุนเนาะครับ ร้อยสายขุน ซื้องัวได้สองตัว ครับนมซีนะครับ เงินหมื่นซื้องัวสองตัว <laughs> เงิน มีเงินหมื่นก็ซื้องัวสองตัวได้น้องๆมื้อนี้นะครับ สน ต่อได้อีกนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ 085 545 5175นะครับสนใจโทรมาสอบถามนะครับ เบิ่งนะครับ ลูกประมาณ3ตัว4ตัวนะครับ ยังขาดยังสดๆอยู่นะครับนี่นะครับ ครับ หมื่นเข็ดเลียดต่อได้อีก งัว2ตัวนะครับขาดน้ำเลี้ยงเอาไปขุนเอานะครับนี่นะครับสำหรับ ท่านที่อยากได้ มีแววว่าสิได้กำไรนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ไปขุนแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวก็ลูกก็ใหญ่นะครับได้ขายนะครับ เดี๋ยวลูกก็ใหญ่ได้ขายเดี๋ยวแม่ก็ ผสมอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวแม่ก็ผสมอีกแล้วนะครับนะครับ สำหรับมือใหม่ๆบางท่านว่าซื้องัวแบบใดจังสิได้กำไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเลือกเบิ่งเอานะครับ ทดสอบเบิ่งเอานะครับ ถ้ายืนก็พอเบิ่งได้อยู่นะครับแต่ว่าบ่ทันได้เบิ่งท่ายางนะครับ ครับถ้าเลือกกับเลือกเบิ่งเอานะครับ ท่ายืนเบิ่งท่ายางเบิ่ง นะครับ งัว10,000กับประมาณนี้แหละนะครับนะราคาประมาณนี้นะครับ
สร้างแม่นแม่น
ครับ
ว่ามันบ่ได้
ก็ได้เบิ่งนะครับ
อันนี้ดอกกับควายเบิ่ง
ทางนั้นเขาเจ้าซื้อกัน
เน็ตก็เป็นจังนึงอันใดก็เป็นจังนึง
ทางนี้เขาเจ้าซื้อร้อยเนื้อกันนะครับยางเบิ่งอยู่นะ สิได้กันจักบาทนะ เอา นับเงินกับมีแต่หนาตึงๆนะครับ ในนับเงินกันอยู่นะครับ ในหอยในห่างกับซื้อขายเปลี่ยนมือกันนั่นนะ6,000 กว่า
เกียร์ลำดวนตามหาอยู่หั่น เกียร์ลำดวนก็พาวาด อ๋อมาถึงว่าหกตัวเดี๋ยวหั่น
นะครับ ซื้อกันไป นะครับ พอได้เล่มนะครับ แกง 6,000 7,000นะครับ นะครับร้อยนี่นะครับ นะครับนี่ร้อยนี่6-7,000นะครับ พอได้เล่มเหมือนนะครับ